ตอนนี้เราถึงที่เราจะย้ายหรือจับผึ้งนะครับ แล้วบังเอิญสองรังนี้อยู่ติดกันด้วยรังนี้หนึ่งรังนะครับเล็กใกล้ๆนะครับห่างกันประมาณ เมตรครึ่งเองนะครับเนี่ยประมาณเมตรครึ่งทีนี้ปัญหาคือมันอยู่ใกล้กันมันมีโอกาสกัดกันสูงมาก และเป็นผึ้งป่าด้วยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มนะฮะ ตอนนี้เราครอบมุ้งนะครับผูกเลยครับผูกเลยครับผูกเลยครับผูกให้สูงนิดนึงฮะ เราครอบมุ้งเลยนะครับนี่นะฮะ นะครับ เพื่อเราจะเตรียม จัดการผึ้งรังนี้นะครับนี่นะครับ เป็นไงครับพี่ชัดชัยวันนี้ไม่เหมือนเดิมที่ทำเลยเนาะ <laughs> เสียโอกาสสำหรับคนที่ไม่ได้มาอบรมเนาะ
เออ
มันอยู่
3 4 5 6 รวง
โอ้โหน้ำหวานทั้งนั้นเลย
6อันนู้นขาดใช่ไหมอันนี้ขาดเลย โอ้น้ำหวานเยอะมาก
น้ำหวานเยอะมาก
ก็ต้องนอนไหม
อ่าฮะเดี๋ยวจะลองอย่างนี้ก่อนเพราะมันร่วงลงไป
หยิบ อ๋อรังร่วงไป
ใช่ใช่
มันขาดแล้วมันร่วง
ขาดร่วง
ขาด ขาดเลย อ๋อมันติดอย่างนี้ไงก็ขาด
ใช่มันติดขอบด้วยไง
แปรงไหมแปรงปัดก่อนไหม
โอ้น้ำทั้งนั้น
แปรงปัดตัวลงนี้ก่อนไหม
น้ำล้วน
โอ้โห
ปัดไหมไม่แปรง เอาแปรงปัดก่อนไหม
ๆวางไปเลยพี่เอาหัว
เอ
เอาที่มือจับ
ปัดก่อนไหม
า
วางไปเลย
ปัดก่อน
ปัดตัว โอ้โหงามเลยอาจารย์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดึงขึ้นมาอย่าเพิ่งดึงขึ้นมาคุณอย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวผมจะสอนคุณเดี๋ยวคุณเอามาแล้วเละเดี๋ยวผมใช้ไม่ได้อย่าเพิ่งหยิบมามันมีน้ำหวานเยอะโอ้โห คือพวกผมปล่อยให้คุณทำ
เนี่ยเดี๋ยวปัด
นะ
นี้ใช่ไหมอาจารย์
เอาวางลวงวางที่ถาดนี้เลยเดี๋ยวส่งไปข้างนอก
ปัดก่อนไหมปัดก่อนไหม
เดี๋ยวเย็นๆเนี่ยคุณดูนะวางที่วางฉะนั้นเวลาอย่างเงี้ยคุณกรีดนี่เลยคุณกรีดนี่เลยคุณไม่ต้องเอาน้ำหวานมาใส่เพราะน้ำหวานมันจะทำให้รวงเละ
ช่างภาพช่างภาพ
อันนี้ไปเซตได้เลยครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ใครทำนี่เซตอันนี้วางอยู่ ดูนางพญาด้วยนะ
ครับ
เสียวมันโดนไว้วันนั้น
กลัวมันเนี่ยมันหล่นลงไปเนี่ยครับกลัวไปทับนางพญาคอนโด
เอาแปรงยาวมา แล้วปัดใส่ดูนางพญาด้วยนะดูนางพญาด้วยใครช่วยส่อง ไม่ วันนั้นใครบอกว่าไปเจอบนหลังคาที่ไหนนะ ใครพูดว่า
มันเพิ่งเป็นคืบเลย
เนี่ยแล้วทำสองอันเดียวพอสองอันเดียวพออย่าส่งข้าง แล้วเดี๋ยวมันหมดเราจะหานางพญาไม่เจออย่าส่องสองอันพี่ทำยาวๆในกล่องผมมาหน่อยคุณขายพันได้ตังค์บานเลยนะรังขนาดนี้นะแล้วคุณเห็นภาพอย่างนี้นะ
พึ่งพันดี
แบบเดียวที่ผมเอาลงกลุ่มอ่ะที่ไปจับที่จังหวัดเลยอ่ะ
พึ่งพันดีพึ่งพันกว
ที่ยกขึ้น ประคองดีๆนะระวังอย่าพยายามอย่าลวงล่างนะเดี๋ยวทำเล่นนะ
ไหวไหมพี่ ไหวไหม
ยังติดอยู่ยังติดอยู่
ขึ้นมาเลย ติดฝั่งไหนอ่ะฝั่งไหนอ่ะ
ติดฝั่งนี้ฝั่งนี้
ดึงขึ้นมาตัดน้ำหวานออก
โอ้โหน้ำหวานสุดยอดเลย
งามมโหฬารมากอะ
เดี๋ยวนะเดี๋
ใจเย็นนะดูนางพญาผึ้งด้วยนะใจเย็น
ยว ดูนางพญาด้วย
เจอไหม
อืม
พี่ของไม่น่าจะหลุดแล้วนะของไม่น่าจะหลุด
สะใจ ครับครับ เบาเบาเบา
เออ
เบา
ยกนี่ได้อยู่
พี่ดา มีขอกระป๋องใส่น้ำเอามาล้างมือหน่อยครับ
ล้างมือ ขอน้ำล้างมือหน่อยดูขันก็ได้ใครที่อยู่นอกว่างๆใครว่างๆไปช่วยหน่อย
มีกระป๋อง เอาน้ำเอามาตั้งข้างๆเนี้ยครับ
ขันหรืออะไรก็ได้ตักมานิดนึงเร็ว
ยังจานต้องเลาะทางนี้ไอ้นี้ติดตรงนี้จาน ครับมันรวงมันติดตรงนี้เนี่ยต้องเลาะทางนี้ยาวเลย ใช่ครับนั่นแหละ ตรงนี้ตรงนี้อีกเนี่ย
เอา มือ
มันติด
เพราะมันมีดวงว่า
มันเหมือนมันจะสร้าง โอ้มันมีไอ้นี่ขวางอยู่
ยังใจเย็นเดี๋ยวห่างกัน
ดูน้ำพญาด้วย
ปัด ไม่มีครับยังไม่ได้ออกข้างนอก1,000,000%ตัวผู้ทั้งนั้นอ่ะข้างนอก เลยมานี่หรือเปล่า ดูนะครับน้ำหวานนะครับรังนี้มโหฬารเลยครับนี่แล้วก็ รวงปิดสนิทด้วยไม่น่าเชื่อนะครับ นะฮะดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไรแต่ดึงออกมานี่มโหฬารเลยครับเนี่ยนะมันเป็นการคัดพันธุ์ดีอย่างดีเลยครับ โอ้โหนี่ถ้าเจอน้ำหวานอย่างนี้ไปครับ สุดยอดเลยครับ อันนี้เหมือนรังบ้านแน่ๆเลยครับบ้านผอ.พัฒนาฝีมือแรงงานเหมือนกันเด้เลยครับลักษณะ หลบโพยมาเผื่อมันจะเจอนางพญานะ
เป็นไงพี่ดา
มาได้แล้วค่ะ สวยสวยสวยแต่มันติดข้างล่าง
โอเค ข้างล่างเดี๋ยวก็ตัดออก
โอเค
มันเป็นน้ำเกือบทั้งหมดเลยนะพี่
ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปลองปาดดู นี่ค่ะ
โอเค สวยงามมาก
ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆ
อันนั้นน่าจะได้2ดวงไหม
เอาพี่ดา ดู เวลาถ้าที่จีบ ถ้านั่นนะ ไอตอนที่เราจีบ
ไม่ได้
ถ้าเรานั่นได้เราเคลียร์ลวดให้ฝั่งแล้วเราไม่
นะครับคุณก็ผ่านอย่างนี้นะครับแล้วประกบซ้ายฝานั่งรูตรงกลางถ้าใครเคยดูผมเคยทำเป็นคลิปเป็นตัวอย่างให้ดูในกลุ่มนะ ที่เอาน้ำผึ้งไว้ซ้ายขวานะครับ ประกบซ้ายฝาเลยนะครับ มันจะได้มีกินไง หัวห่างให้ดีนะครับโอเคเรียบร้อย
ถ้าหัวมันไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แลกไปเถอะ
หัวมันจะตัน เพราะหัวมันจะไปตรงนี้มันเป็น
ไม่แต่ทางนี้ขึ้นไม่เหรอพี่ทางนี้ขึ้นไม่ใช่เหรอทางนี้ขึ้น
ไอ้ตัวนี้มันลวงต่ออาจารย์
ต่อที่เราตัดออกใช่ไหม
ใช่ที่เราตัดออกไอ้ตัวนี้ตัวหัวบน
ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก็ได้เพราะมันเป็นนี่เป็นรวงน้ำหวานมันไม่ได้อยู่
ไม่เป็นไงนะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย โอเคนั่นแหละตอนนี้กูก็ได้หนึ่งอันแล้วแต่อันนี้ไว้ริมสุดนะ ไอ้รวงที่เป็นน้ำหวานอย่ากรีดมากนะครับระวังช้ำยกขึ้นที่สุดได้ไหม คือพยายามกรีดหัวให้ดีๆนะมันสนิทดีๆนะเอาลูกออกมากรีดกว่าก็เดี๋ยวยิ่งเล็ก จำไว้นะวิธีการเสริมน้ำหวานเราสามารถเสริมได้ข้างๆนะครับ แล้วอย่างเนี้ยแล้วเดี๋ยวพอเอานางพญาวางไว้เราก็เอาน้ำหวานเนี่ยหั่นอยู่ข้างๆหลอดนางพญาอีกฝั่งละชิ้นก็เป็นอันว่าจบงานแล้ว เสร็จสองไม่เสียผึ้ง ไม่ใช่คุณทำเสร็จแล้วเสียผึ้งไปไม่มีประโยชน์นะครับ จริงๆไอ้ประเภทหงายรวงเนี่ยผมสอนเมื่อบางทีเรามีคนน้อยแต่ถ้าเรามีคนเยอะๆอย่าทำแบบนั้น สองคนช่วยกันกรีดก็ได้เพราะจริงๆเราวางเนี่ยเรากรีดได้เลย สามรวงสี่รวงคุณก็กรีดได้เลยคุณกรีดได้แต่ผมไปหงายนะหมายถึงคนน้อย แล้วส่วนใหญ่มันเป็นรวงเดียวแต่ถ้าทำหลายๆรวงเนี่ยมันยาก มันยากสุด อันนี้เมื่อกี้ดีนะที่เป็นรวงน้ำหวานด้วยไม่ใช่รวงเดียว
เป็นรวงน้ำหวาน
รวงน้ำหวานนะ
ถ้าเป็นรวงนี่ก็ทิ้งเลย
รู้ไหมว่า บางทีเราขึงลวดดีมากแต่ว่าเรามากรีดรวงทำรวงหล่นมันช้ำมาก คืออันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะให้ผึ้งอยู่หรือไม่อยู่ด้วยนะ ไม่ใช่เราคิดว่ากูนี่แหละกูต้องรู้นะบางทีผมพอถ้าใครมาบอกผมว่า อาจารย์วันนั้นเราผมว่ามั่นใจว่าทำดีหรือเป็นไงหนอนแวกลงอ่ะ
อย่างนี้
พลาดต่อการขึงลวดหรืออะไรทั้งอย่าง
เอา หัวนี่
ถ้าหนอนแวกลงนะ
เอาหัวเรียง เดี๋ยวหล่น
ถ้าเราไม่มีถ้าล่วงลงไปตายอีกนะครับ
เอาหัวเอาทางนี้หันไปทางท้ายรัง กระดาษหันไปทางท้ายรังอันนี้หน้ารังอยู่ทางนี้โอเค
เอาสำลีไปทางท้ายรังครับ
อัน
อะไรงัดขึ้นมาแล้วกดไม้คอนให้คนหนึ่ง
นี้ต้องให้เจ้าของจับเองแล้วพี่ ต้องให้เจ้าของทำเองอันเนี้ย
เออ
อันนี้มันเป็นนางพญาเหรอ
อย่างนี้ก็ดึงมาแล้วก็เอามานั่น
เอาหนังยางรัด
ยางมา
ผมยื่นผ้าให้
ได้ไหมได้ไหม
ค่อยๆนะอย่าดีดนะ
ตัวมันก็เหมือนกันแต่นี้
โอเค
ตัวมันใหญ่กว่า
อย่าไปดันอย่าไปดันค่อยๆขยับไปได้ เนี่ย
อันนี้ใหญ่กว่า
โอเค
เออ เรียบร้อยครับเอาฝาปิด โอ้ยาวรวงยาวอย่างนี้นะครับ รวงยาว
ชิ้นประมาณนิ้วเนี่ยพอครับความกว้างมันนะครับวางเลยซ้ายกับขวาข้างๆกัน
ซ้ายขวาวางไว้บนคอนวางบนคอนที่ดาว
ดูด้วยครับวิธีการวางน้ำหวานนะข้างๆนางพญาเพื่อให้ผึ้งงานมาได้กินนะครับวางติดชิดกับนางพญาเลย
เพราะว่าส่วนหนึ่งเราต้องตัด
วางชิดกันเลยครับโอเคสองชิ้นพอแล้วครับปิดฝาเลยครับแล้วก็ผึ้งใส่เลยครับจบงาน ล้างมือให้ดีเอาฝาปิดเลยแล้วก็จบงานเลย
ไม่โกยผึ้งมาใส่
โปะนี่เลยโปะไปเลยโปะไปเลย
โปะไปเลยครับโปะไปเลย โปะเลยมือปิดโปะไปเลยครับโปะไปเลยแล้วมือโปะไปนิดนึงแล้วก็มือออกแล้วเดี๋ยวฝาปิด
โอเค โปะไปเลย โอเค ค่อยๆค่อยๆขยับขยับ
ขยับขยับนิดนึง
ขยับขยับมือตัวเอง
ออกมาเลยแล้วก็ปิด